โอเค สวัสดีครับ เอาวันนี้เราก็อยู่กับวิดีโอ
ก็คือ
อีเวนต์ phase 2ดวงดาว แห่ง ฝันที่เสแสร้ง
เมื่อเรา
หรือเปล่า เออ นั่นแหละ <laughs> ผมแปลได้ดีสุดเท่านี้นะ
ไม่ยอมยอมรับ
ผม นะ <laughs> โอเค ก็ในที่สุด phase 2ก็มาเนาะ อย่างแรกเลยคือเราต้องปลด quest ก่อน ปลด quest คุยเสร็จปุ๊บ มันจะจบที่โมนาครับ ใช่ แล้วหลังจากนั้นมันจะมีดันเป็น
ธรรมะ
เหมือนคล้ายๆกับเป็นดัน leyline ให้เราเล่นอ่ะ ใช่ จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ไม่ใช่การ
ก็ใช้ 20 เรซินครับ แล้วทีนี้ถามว่าฟาร์มอันเนี้ย คุ้มกว่าฟาร์ม leyline หรือเปล่า คือผมบอกเลยนะ ว่ายังไงก็คุ้ม คือไม่ต้องมองตัวเลขมากอะยังไงก็คุ้มแล้วครับ แต่ทีนี้ผมมีตัวเลขให้ดูด้วย
หลายคน
โอเค
เสียทรัพย์
ก็ทีนี้เรามาดูเรื่องตัวเลขกันเนาะ อันนี้คือตารางเปรียบเทียบว่าระหว่างของรางวัลที่เราฟาร์มจาก leyline กับของที่ได้จาก shop เนี่ย มัน ได้ต่างกันเยอะแค่ไหน แถบด้านซ้ายจะเป็นเทียบเงิน ใช่ ส่วนแถบด้านขวา
เสียพาสปอร์ต
3 ช่องขวาจะเป็นช่องที่เทียบ EXP
หายไป
และทีนี้อย่างที่เราเห็นครับ ช่องซ้ายสุดเนาะ ช่องนี้มันก็จะแสดงให้เห็นว่าในแต่ละครั้งที่เราลงเนี่ย เราได้ shard เท่าไหร่ในช่วงเลเวลนั้นๆเนาะ ไอช่วงที่เรา world level 1เนี่ย เราฟาร์ม leyline เนี่ยได้เงินแค่
เด็กไร้
20,000เองครับ ใช่ 20,000 เอง
เสีย
ส่วนถ้าเกิดเราเอา shard ไปแลกเนี่ย25 shard เนี่ย เราจะแลกได้ทั้งหมด 60,000 ครับ ใช่ แล้วทีนี้เขาเลยมีเปอร์เซ็นต์ให้ดูด้วยว่ามันคุ้มกว่าแค่ไหน ใช่ เพราะฉะนั้นยิ่ง world level ต่ำๆเนี่ย ยิ่งคุ้มครับที่จะฟาร์ม แต่คือไม่ได้หมายความว่าเวลสูงเราไม่คุ้มนะ เพราะยังไงมันก็คุ้มกว่าอยู่ดีครับ ใช่ เพราะลองมาเทียบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ยังไงมันก็ได้เยอะกว่าอยู่ดี
ความ
แล้วทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าพี่เดี๋ยวผมอยากฟาร์ม artifact ก่อนนะผมเข้าใจครับ ผมเข้าใจฟาร์ม artifact มันดีก็จริงครับ แต่ว่า มันสุ่มอยู่ดีอะใช่ มันสุ่มอยู่ดี แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะได้อันที่เราถูกใจเมื่อไหร่เนาะ ใช่ แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยเลเวลกับเงินเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันต้องใช้แน่นอนอยู่แล้วครับ ใช่ มันเป็นอะไรที่ต้องใช้แน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวผมมีอีกตารางนึงให้ดู ตารางนี้ครับ ตารางนี้จะบอกนะว่าเราต้องใช้หนังสือกับเงินเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ในการอัพเวลตัวละครครับ ซึ่งยังไงมันต้องใช้แน่นอนอยู่แล้วครับ มันต้องใช้แน่นอน คืออย่างน้อย อย่างน้อยๆนะ ผมว่าเวล70อ่ะ อย่างน้อยๆก็เวล70อ่ะ
หลังจากนั้นไม่นานภรรยา
ที่จะต้องอัพตัวละครไปให้แบบ พออยู่ได้เนาะ70 80 อะไรก็ว่าไป9 90 ก็ค่อยคิดกันอีกที <laughs> ว่า90 มันใช้เยอะจริง แต่คือจะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ อย่างช่วงเวล80 เนี่ย 70 ไป 80 เนี่ย มันใช้หนังสือเล่มม่วง อันนี้คือเล่มม่วงนะครับ ใช้ทั้งหมด 80 เล่ม ใช่ ซึ่งมันเยอะมากครับ เยอะมาก เยอะมากนะสำหรับตัวเดียว แล้วคือก็คิดง่ายๆว่าเราต้องปั้นทั้งหมดกี่ตัว สักวันหนึ่งยังไงก็ต้องฟาร์มดี เพราะงั้นฟาร์มไปเลย ฟาร์มอีเวนต์ไปเลยครับ พักจากการฟาร์ม Artifact สักนิดสักหน่อยครับ ใช่ แล้วทีนี้เขาก็มีจำนวนมาให้ดูเนาะว่าเนี่ยเราต้องฟาร์มทั้งหมดเท่าไหร่ การที่เราจะเคลียร์ shop ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย มันจะใช้ shard ทั้งหมด 1,966 shard ครับ ใช่ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราจะได้มา 218 เนาะจากอีเวนต์2วันแรกบวกกับ quest นิดหน่อย แล้วแต่อย่างของผมผมก็เก็บไม่ครบเนาะ ผมเก็บไม่ครบ 218 ผมได้แค่ 216 เองมั้ง ถ้าจำไม่ผิด แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไอตัวเศษนั้นมันนิดๆหน่อยๆ อย่างตอนนี้ผม World Level 45 ครับ เพราะฉะนั้นผมต้องลงทั้งหมด 38 รอบ ใช่ เพื่อเคลียร์ให้ได้อีก 1,000 1,700อ่ะ มันจะได้ประมาณ 1,700ครับ ใช่ พอลองคูณดูแล้วอ่ะ ซึ่งมันก็คือ ถ้าคำนวณเป็นเรซินต่อวันเนาะ ก็คือใช้แค่ประมาณ 4 วันเองอ่ะ ใช่ แบบไม่ refresh เลยนะ แบบไม่กดเพชร refresh หรืออะไรเลย ก็ใช้แค่ประมาณ 4 วันเอง ก็ไม่ฟาร์ม artifact 4 วันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเค แล้วถามว่าเคลียร์อะไรก่อนจะดีที่สุด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าตอนนี้เราต้องการอะไรก่อน แต่คือเอาง่ายๆเลยครับ ผมว่าก็เงินกับไอ้นี่ก่อนเนี่ยแหละ เงินกับใบ XP เนี่ย แล้วทีนี้ไปดูกันครับว่าเราต้องทำอะไรเนาะสำหรับอีเวนต์นี้ ก็เริ่มแรกเลย warp ไปหาโมนาครับ ใช่พอเราทำ quest เสร็จโมนาจะอยู่ประมาณแถวๆเนี้ย เราก็ warp ไป โอเค แล้วพอเรามาหานางเนี่ย เราก็คุยใช่ไหม แล้วทีนี้มันจะมีหัวข้อหนึ่งเกี่ยวกับศาสตร์แห่งดวงดาวเนี่ยแหละ ก็คือให้เราคุยกับนางปุ๊บ นางก็จะเผยตำแหน่งของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดฟาร์มอีเวนท์ที่เราต้องไปฟาร์ม โอเค พอเรามาตามจุดที่โมนาบอกเนาะ มันก็จะมีหินอย่างนี้อยู่ครับ ใช่ แล้วสิ่งที่มันให้เราทำคือ มันจะให้เราฆ่ามอนเนี่ยแหละ เหมือนตีลายๆปกติเลย ใช่ มันตีลายๆปกติครับ โอเค ก็พอฆ่ามอนได้ เราก็จะได้เกรดมาครับ ใช่ เกรดข้างบนเนาะ แต่เราต้องฆ่ามอนโดยที่มอนยังอยู่ในวงนะครับ ถ้าเกิดมอนไม่อยู่ในวง เห็นไหม เราจะเสียเกรดครับ ใช่ โอเค พอฆ่าเสร็จแล้วก็กดรับรางวัลนะก็ใช้เรซินเนาะ 20 เรซิน โอเค แล้วถ้าเราเคลียร์ตรงนี้หมดอะครับ ใช่ ให้เราไปคุยกับโมนาอีกรอบหนึ่งครับ แล้วมันจะสุ่มเกิดใหม่อีก 4 ที่ ก็วนฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้ามี stamina เนาะ โอเคก็อย่างที่เราคุยกันเรื่องตัวเลขไปเนาะ อีเวนต์นี้มันคุ้มครับที่จะฟาร์มเพราะฉะนั้นก็ฟาร์มไปเลยครับดองๆไปเพราะว่า ใช้ไอ EXP กับเงินเนี่ยใช้เยอะมาก
冒険も商売も
เยอะมากจริงเพราะฉะนั้น
チャンスは一瞬なの。
ฟาร์มดองไว้เลยครับ หยุดฟาร์ม artifact สักพักหนึ่งแล้วก็มาฟาร์มไอ้นี่นี่แหละ ฟาร์มอีเวนต์ เก็บของไว้เพราะว่าสักวันหนึ่งไงก็ต้องฟาร์มแหละไอ้ใบ EXP กับเงินน่ะ ก็ จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าทุกคนจะมีวันที่ดีนะจ๊ะ อย่าลืมกด sub กับกดไลค์ด้วย บ๊ายบายครับ น้องทำ Rider Kick ครับ
爆弾持ちすぎたのかな。
โอเค น้อง Klee เตะแรกงั้นมันก็ไม่แตกหรอกเนาะ
見たことない模様だから見てみる？